ไอเกตอเคเกตอเคเกตอเกตอเกตอเค นี่คือแอปที่ผม เออถ่าย นี่ ไอแอปอันนี้นะทุกคน เนี่ยที่ผมกดเข้าไปเนี่ย นี่เลยทุกคน <coughs> โอเคสำหรับใครที่อยากโหลด นี่ ดูของ ดูนี่ <coughs> ผมให้เวลาพวกคุณ อ่าไม่มีเวลาแล้ว โอเค อีป้า อี พี สาม มากันเลยทุกคน อีป้า อี พี สาม
ไม่เห็นภาพเดียวเหรอ
ก็เออไง ทุกคนอย่าไป ทุกคนอย่าไปสนใจไอ้เสียงนั้นกันดีกว่า อย่าไปสนใจมัน ก็เป็นแค่ เออการพูดของน้องผม ไม่เกี่ยวอะไรหรอก โอเคแต่ มันนับกดเหมือนเดิมเพราะว่าไอ้สมชายกับไอ้แบงค์มันจะอยู่ ไงพวกมึงอ่ะอยู่สบายดีกันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่ ทุกคนดูมันสิ ผมฉีดแคลอรี่ให้มันเนี่ย แต่ทุกคนผมผมฉีดแคลอรี่ให้มัน ผมฉีดให้อีป้าเนี่ย ฮะ โอเคมา แบงค์ สมชาย ไอเออ ไอแม็ก อ่าผมตั้งชื่อใหม่หมดเลยนะ ไอเปิ้ล ไอแคคตัส ไอมะเขือเทศ อีป้า เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ อีป้า และสุดท้ายอันนี้คือ และสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดคือ ไอโกเทน ใช่นั่นแหละ ไอสี่ตัวนี้มันกำลังออกไปจนภัยอยู่ ไม่ต้องเล่าเรื่องแล้ว เฮ้ยเอียงวะ เฮ้ยสมชายมึงมาดูดิ ไหนวะ <laughs> ถีบลงไปดี ไอ้นี่เป็นพระเอกเพราะฉะนั้นมึงอย่า ตุย ไม่ ไม่มึงอย่ากัดกินกู มึงอย่ากัดกิน กู เอ้ย เข็มฉีดยาช่วยฉันไว้ เข็มฉีดยาไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยเอ้ย เหี้ยเอ้ย ทุกคนผมว่าสมชายตายแล้ว ฮะ ไม่โกเทนมึงกลับมาก่อน ผมว่านะตัวใหม่เฮ้ ไม่นะ สวัสดีวะ ไอ้สมชายมึงทำอะไรลงไป ขอโทษทีไอ้มากูจะกูแค่แกล้งมันเฉยๆหรือมึงอยากโดนอีกคนเหรอ ขอโทษที อีป้ามึงยังขายข้าวมันไก่อยู่ไหม ไม่ ไอ้โกเทสมึงหนีหน่อยได้เลย มึงไม่ขายครับ โอ้ มึงเหรอ ฮะ มึงไม่ขายเหรอเนี่ย อ๋อถ้าทีฉันไปจับปลากับอีป้านิดหน่อย ตูดกู โอเค ไอ้เหี้ยมึงอัดกูหาพ่อกู บายบาย ไว้อะไร แกไอ้แบงค์ด้วย บาย ว้ายกูสไลด์ เข้าหน้ามึงว่ะ โอเคบายบายไอ้สมชาย ไอ้แม็กมึงทำอะไรลงไปนั่นไงมันขึ้นมาแล้ว ไอ้เชี่ยแม็กมึงทำอะไร มึงทำอะไรกับกูเมื่อกี้ เอาเปล่า ไม่กูเข้าใจหมดแล้วชิบหายแล้วกู มึงไม่ต้องห่วง ไอ้บ้ามึงยังไม่ตาย ใช่ กูยังไม่ตาย แต่กูจะฆ่าอีป้า มึงมานี่อีป้า มึงไม่ขายข้าวมันไก่ให้กู มึงตายอีป้า แล้วกูก็จะพุ่งชนมึงด้วย ตายละ ไอ้เชี่ยกูขี้เกียจว่ะแม่งช้าชิบหาย ตายแล้ว อาจจะปะเฮ้ย ว้าย แต่กูรอด กูรอดอ่ะกูดีแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคนตาย ทุกคนตายหมดยกตี้ เหลือแค่กูคนเดียวที่พุ่งชนพวกมัน โอเคแม่งหยุดละ เฮ้ยมึงชวนกูหาพ่อมึงเหรอ มึงชวนกูหาพ่อมึงดีเชี่ย เอออะไรอะไรอะไร มึงบอกมาหน่อยนี่คือเชี่ยอะไรเหรอ อะไรอะไรมึงมึงอย่าซ้ำเติมกูอีกนะ ว้ายว้าย ไอ้เชี่ยแม่งพูดมากชิบหายเลย บทคายี่ กูบทคายี่มึง เออ เฮ้ยอย่างวะ อันนี้อย่างวะแพนเค้กไงมึง อุ้ย แพนเค้กก็หามึงละ สรุปคือทุกคน มีอะไรวะ แป๊บ แป๊บ โอเคไม่มีอะไร ทาแรมดัง
มาเร็วมาหมดเลย เก็บมาหมดเลย
โอเค แต่ว่าสำหรับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่ เท่านี้นะ บ๊ายบาย แต่ผมว่ามีกลิ่นอะไรแปลกข้างหลังผม กูก๊อปปี้เหี้ยเลยวะ แต่ผมว่าเหมือนได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้แถวนี้อะ เรียบร้อยโทรศัพท์กูไปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอเค เอาชื่อชิบหายละ ตู้ ไอ้ ตู้ บายบาย โอเคทุกคน โอเคเรียบร้อยละ อ้าว ยังไม่เรียบร้อยเหรอ?